ในนี้เลย คนเดียวเลยพี่เซน
เป็นผู้ชายคนเดียว
ได้เลยอ่ะก่อนอื่นสวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะ นี่แหละคือผู้จะคลายตะขาบให้กับน้องๆทั้ง สิบหก คน ก่อนอื่นถามน้องพิมพ์หน่อยดีกว่า น้องพิมพ์น้องพิมพ์รู้สึกยังไงบ้างที่ น้องพิมพ์เนี่ยได้มาเป็นส่วนหนึ่งของรายการนี้
ฮัลโหลค่ะ ก็รู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะ ที่เอ่อได้มีโอกาสเป็นส่วนหนึ่งของรายการ อี ดี เอ นะคะ เพราะว่าเห็นน้องๆ คือจริงๆ เราได้ถ่ายกันแล้วสองเทปนะคะ แล้วเราก็ได้เห็นแบบความน่ารัก ได้เห็นความสามารถของน้องๆ ทุกคนเลย จนตอนนี้เหลือ สิบหก คน แล้วทุกคนก็คือมีเสน่ห์ของตัวเองมากๆ แล้วก็อยากจะเป็นกำลังใจให้น้องๆ ทุกคนค่ะ
นี่จากที่เห็นมาเห็นมาแล้วแบบ สักครู่หนึ่งที่สอง อี พี ที่เราไปถ่ายทำกันมา ก่อนที่จะส่งให้น้องๆเข้าบ้านในวันพรุ่งนี้เนี่ย เรา รู้สึกว่ายังไงบ้าง
คือก่อนหน้านี้ตอนที่เราเห็นในสตูเราก็จะเห็นเคมีที่มีความธรรมชาติของน้องเขาอยู่แล้ว แต่ต้องนึกภาพว่าถ้าเกิดน้องๆต้องไปอยู่ในบ้าน เจ็ดวัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ในเวลา สอง เดือน เราจะได้เห็นอะไรที่ธรรมชาติและเรียลกว่านั้นอีก เพราะฉะนั้นคือตอนนี้พิมตื่นเต้นมากพิมอยากเห็น
อืม
moment แล้วก็เคมีของน้องๆเขาแล้วค่ะตอนนี้
นี่ทุกคนก็รอดูเช่นเดียวกัน และแจ็คกี้ล่ะคะในฐานะ shipper คุณเป็นยังไงคะ คุณคิดว่ามันจะมีเคมีอะไรที่มันเกิดขึ้นบ้างใน inthe eight
ถ้าจะให้ spoil นะคะ ถ้าจะให้
ค่ะ
spoil นิดนึงก็คือว่าในช่วงเวลา สอง อี พี ที่เราได้แบบว่าเห็นกันแล้วเนี่ย นี่ขนาดยังไม่เข้าบ้าน เราจะเริ่มเห็นเคมีอะไรต่างๆของน้องเขา ซึ่งส่วนตัวเป็นคนชอบดูเรียลลิตี้มาก เพราะว่าเรารู้สึกว่าที่นี่เป็นมากกว่าการหาคู่
ค่ะ
ship เท่านั้น
ค่ะ
เราต้องการสิ่งที่เป็นธรรมชาติที่สุด อยากให้แบบว่าทุกการแสดงมันออกมาแบบ มีความธรรมชาติผสม
นี่
แล้วใน เจ็ด วัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ประมาณเป็นเดือนใช่ไหมยี่สิบ วันไหมคะทั้งหมด สอง เดือน ที่เขาจะต้องอยู่อย่างนั้น ดังนั้นแน่นอนค่ะว่าดิฉันก็จะเป็นคนหนึ่งที่ติดตามดูความธรรมชาติ
ค่ะ
ดูซิว่าใครจะแอบชอบใครหรือเปล่าใน สองเดือนนี้
นี่ ดิฉันว่าคุณไม่ใช่ shipper แล้วคุณเป็นคนจับผิด
ค่ะ
คุณจะเป็นแนวจับผิด
ดิฉันเป็นผู้ชมค่ะคุณโบมดิฉันเป็นหนึ่งผู้ชม
อ๋อ อ๋อ โอเค
ค่ะ
ดิฉันคิดว่าเออ คุณจากที่คุณพูดมาเมื่อสักครู่ดูเหมือนจะเอ้ยกดดันน้องๆสักนิด แล้วก็สักพักไปแนวจับผิด
โอ้ยไม่มีเลยจะบอกว่าน้องๆเขาเก่งกันมากจริงๆสอง อี พี ที่เห็นกันมา
อ่า
อืม
ต้องรอดูว่าเข้าไปอยู่ในบ้านแล้ว เคมีใครจะมาคลิกกับใคร
ใช่จะมี
อ่า
พุ่งจะบอกว่าทุกอาทิตย์ จิ้นไม่ไม่ใช่คู่เดิมเลยนะอุยดิฉันเมาเกินไปหรือเปล่าคะเนี่ยไม่
spoil spoil คุณไม่ได้ spoil spoil
หรือเปล่าคะไม่มีซ้ำเลยแต่ละวันที่แบบจิกหมอนเนี่ย
spoil อ่า พอแล้วพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวความลับมันจะออกมามากกว่านี้พอแล้วเพราะว่า
โอเคโอเคขอค่ะ
อี พี อี พี หนึ่งรออยู่ อี พี หนึ่งรออยู่
เข้าใจค่ะ
ต่อมานะคะ น้องน้ำหนึ่งน้ำหนึ่งน้ำหนึ่งถือ น้ำหนึ่งในฐานะที่เราอ่ะเป็นเป็นเรียกได้ว่าเอ่อ จี แอล รุ่นรุ่นแรก
อุ๊ยแรกเหรอคะก็ไม่แรกนะคะก็
ก็ไม่แรกก็ไม่แรกมีมีแรกกว่านี้ แต่ว่าเราก็ถือว่าเป็นรุ่นพี่แล้วกันอยากมีคำแนะนำอะไรให้กับน้องๆไหมคะ
ค่ะ โอ้ยจริงๆก็ไม่ไม่ได้มีคำแนะนำอะไรมากมายค่ะคล้ายๆพี่ๆเลยค่ะคือรู้สึกว่าการที่จะทำให้เรามีเสน่ห์จะทำให้ใครสักคนมีเสน่ห์แล้วก็แตกต่างจากคนอื่นอะรู้สึกว่าสิ่งที่สำคัญก็คือความเป็นธรรมชาติแล้วก็ตัวตนค่ะไม่ว่าเราจะอยู่ในฐานะนักแสดงนักร้องไอดอลหรือว่าใครก็ตามพอเรามีเสน่ห์ที่เรียกว่าเป็นความเป็นธรรมชาติมันก็ทำให้เรา shine bright ออกมา
ค่ะ นี่แค่เป็นธรรมชาติเป็นตัวเอง ความลับพี่เป็นตัวเองบางทีคนอื่นรับไม่ได้ <laughs> ความลับบอกตรงนี้เลยอ่ะต่อมาคุณเตยหอมค่ะ ในฐานะที่ต้องสอนการแสดงเนาะเป็นยังไงคะสอนปกติสอนคลาสหนึ่งแบบเยอะขนาดนี้หรือเยอะกว่านี้หรือยังไงคะ
อันเนี้ยถือว่าเยอะค่ะ ถือว่าเยอะมากแล้วก็แปลกใหม่เพราะว่ามันต้องสอนแบบมีคนจับจ้องตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
อ่า
ซึ่งเราจะสอนในห้องปิดใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ่าก็ก็ต้องเป็นการสอนที่เอ่อแบบใหม่แบบสับอาจจะมีคนช่วยคิดการสอนด้วยระหว่างทางอะไรแบบนี้
อืม อ่าก็คือเพราะว่าเหมือนกับบางอย่างเวลาในห้องหรือว่าในคลาสคลาสการแสดงอ่ะมันมันจะเป็นเรื่องของเขาเรียกว่าอะไรนะบางอย่างมันเป็นความลับเนาะเป็นเป็นความรู้สึก inner ข้างใน
ใช่
ที่เปิดเผยออกมาแล้วมันมีคนดูอยู่เยอะมาก
ค่ะ
เรื่องบางเรื่องมันก็แบบไม่ได้
ใช่ฉะนั้นเราก็อาจจะต้องปรับให้มันเข้ากับน้องๆ แล้วก็ให้คนดูได้ฟินไปด้วยพร้อมๆกัน
ไอ
เออ ก็ต้องมีป้รับนิดๆหน่อยๆค่ะ
ต้องรอดูนะคะซึ่งแน่นอนเอ่อน้องๆไม่ได้มาแค่เอ่อเป็นนักแสดงอย่างเดียว น้องๆจะมาโชว์พลังเสียงกันด้วย เพราะว่าเรามีอีกหนึ่งท่านคือครูแปม จะมาเอ่อสอนให้น้องๆโปรเจกต์เอ๊ะฝั่งนี้คึกคักคึกคักอะไรกันก็ไม่รู้นะคะ เหมือนเหมือนเหมือนอยากโชว์เสียง มีความสุขอ๋อครูแปมคะเป็นยังไงคะ
ค่ะครูเลยเหรอคะ
ครูแปมค่ะครูแปม
อ๋อค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ เรื่องของการแบบเออจะต้องแบบสอนให้น้องๆใช้เสียง เพราะว่าจริงๆเสียงบางทีมันไม่ได้แค่ใช้ในการร้องเพลงหรืออะไรสิ่งนี้เท่านั้น เพราะว่าน้องๆเวลาจะต้องแบบแสดงหรือว่าจะต้องมาเป็นพิธีกรหรืออะไรอย่างเงี้ยเรื่องของการโปรเจกต์เสียงอะมันก็สำคัญ เออใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ คือจริงๆ ส่วนตัวรู้สึกว่ารายการเนี้ยเราเฟ้นหาเอ่อน้องๆที่สามารถจะเป็นดาวได้ทั้งแบบไม่ว่าจะเรื่องการแสดง เรื่องการใช้เสียงการร้องเพลงการเอ่อมีความรักให้กับคู่ของตัวเองแบบคือแบบว่าให้เขามีเคมีที่ดีต่อกันอะปามรู้สึกว่าจริงๆแล้วการใช้เสียงอะมันเป็นหนึ่งในอุปกรณ์แล้วกันค่ะที่เราจะใช้ในการสื่อสารเนาะ
ค่ะ
ซึ่ง
ค่ะ
ก็เมื่อกี้แอบได้ยินเสียงน้องๆ รู้สึกแบบประทับใจมากร้องร้องเพราะมากนะคะทุกคน ก็นั่นแหละค่ะรู้สึกตื่นเต้นค่ะ เพราะว่า ปกติก็จะแค่เป็นจัดเฉยๆหรือว่าถ้า
ค่ะ
ถ้าเป็นการสอนเนี่ยมันก็จะสอนแบบ feel เบื้องหลังเนาะแต่ว่าอันนี้คือเข้ารายการเลยอะรู้สึกตื่นเต้น แต่ก็คิดว่าน้องๆน่าจะทำได้ดีค่ะ
นี่ คิดว่าน้องๆจะทำได้ดีก็อันนี้เหมือนเป็นกดดันเล็กๆ แต่ทุกคนทำได้อยู่แล้วเพราะเมื่อกี้เพราะเมื่อกี้คือทุกคนโชว์ศักยภาพคือ คือนี่คือแค่เริ่มต้นการเต้นก็ได้ การร้องก็ได้ และแอบรู้มาว่าน้องบางคนแบบโหแสดงเก่งมาก คือจะมาคว้าตำแหน่งนักแสดงก็คือไม่ได้ทำแล้วพี่ <laughs> ไม่มีงานแล้วตอนนี้ น้องๆมาแทนหมดแล้วนะคะอ่ะคุณเซนบ้าง คุณเซนเอ่อ คุณเซนเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งหนุ่มนะที่นี้เลย คุณคิดว่าคุณจะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์น้องๆ หรือคิดว่าโปรเจกต์นี้จะมีเซอร์ไพรส์อะไรยังไงคะ
อย่างที่ผมยงบอกครับว่าผมเป็นผู้ชายคนเดียว
ครับ
แต่ว่าเดี๋ยววันวันจริงจะมีพี่บอยครับ
อ่า
พี่บอยมามามาช่วยด้วยมีพี่ๆแบบโค้ชแต่ละท่านมาช่วยด้วยนะครับ ก็ความพิเศษเลยที่เราจะได้เจอกันอย่างที่บอกว่า
ค่ะ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ฉะนั้นสิ่งที่เกิดเห็นนะครับ ปกติเนี่ยเราจะเห็นนักแสดง จี แอล เราจะเห็นตอนที่เขาอยู่ในจอแล้ว ตอนที่เขาเป็นศิลปินแล้วเป็นนักแสดงแล้วแต่เราจะไม่ได้เห็นระหว่างที่กว่าเขาจะเป็นศิลปินคนคนหนึ่ง
อ่า
กว่าเขาจะ training มา เขาต้องเจออะไร เขาต้องผ่านอะไรมาหรือในรายการนี้เอง
ค่ะ
เขาต้องคว้าความฝันของเขามาได้เพราะว่า เราไม่ได้เจอกัน สิบหก คนทุก week นะครับ
อืม
เรามีการโหวต
นี
เราเรามีการแสดงศักยภาพว่า
่
คุณควรคู่ที่จะเป็นเรียกว่า แปด คนสุดท้ายของ อี ดี เอ หรือเปล่า
โอ้โห และในแปดคนสุดท้าย
นะครับ
คู่ไหน จะเป็นผู้ชนะ โอ้โห
ใช่ครับก็เดี๋ยวต้องมาลุ้นกัน แต่ว่าอย่างที่บอกว่าในแต่ละวันนะครับ พอเป็น ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอ่ะ เราจะเห็นเขาตั้งแต่ตื่นนอนมา
ค่ะ
เขาทำอะไร
ค่ะ
คือผมรู้สึกว่าเป็นมันเป็น
ค่ะ
moment พิเศษนะ เหมือนกับเวลาเรามีแฟนนะครับ
อืม
เราอยากจะรู้ตลอดเวลาว่า ตอนนี้เขาทำอะไรอยู่อ่ะ เขาจะกินข้าวหรือยัง เขาจะนอนหรือยัง เขาจะสบายดีไหมแต่คุณจะได้เห็นเรื่องราวทั้งหมดเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ผ่านไลฟ์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย
อ่า คุณอย่าพูดเรื่องแฟนคุณพิมประภาแอบอมยิ้มตอนนี้คิดถึงอยู่แล้ว
อะไรนะครับ
คุณพูดถึงโหวตแบบนี้ งั้นในฐานะที่เป็นรุ่นพี่ในวงการบันเทิง เป็นทั้งเอ่อ shipper และก็ helmsman ต่างๆ กัปตัน อยู่ด้วยกันเลยละกัน วันนี้เซอร์ไพรส์แรกทุกคนจะได้รู้